ดอกแค่ใบมะม่วง
แม่นแล้ว
โอ้เอาไว้ไปซุปเนาะ
เอาไปสุก
มัดเท่าไรหอมปลอม มัดห้าพัน
อ้าว
โอ้ยคือใส่ลายแนวเลยบัดนี้กุ้งโบเต้นแล้วนี่
โอ้ย มันเสียชีวิตแต่มันขึ้นน้ำ
มันเสียชีวิตแล้วนี่
มาใส่ออกซี่
ขามป้อมมักซ่านโอ้เป็นแบบนี้เนาะเคยได้ยินแต่ชื่อมักซ่านมักซ่านส้มแม่นบ่เฮ้ของแปลกนี่ของแปลกมักแค้นเนาะเขาเอิ้นเนาะยอดหยังเนาะแม่ยอดตาวบ่
แม่ละ
โอ้ยอดตาวดวงหวายบ่นี่แม่
เออดวงพร้าวลูก
ดวงพร้าวโอ้ยดวงพาย
ตัวนี้สามสิบห้าตัวนี้สามห้าเอาสองห้าอ่ะ
เอาชาวห้าได้เอาตัวนี้ก็ได้บ่เป็นหยังยานเจ้าลุกทึนขอบใจเด้อโอ้ยเห็นข้าวหลามของมาเขาได้เนี่ยข้าวหลามเขากำสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเส้นทางการเดินทางของบ่าวสอนมื้อนี้อยู่ที่ทางแบงหลักซาวหรือว่าบ้านเวียงคำเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซเนาะพี่น้องคลิปนี้สิพาพี่น้องเฮามาเลาะมาเที่ยวตลาดแลงทางแบงหลักซาวหรือว่าบ้านเวียงคำโดนแล้วที่บ่ได้มาเลาะตลาดแห่งนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีโอกาสดีก็เลยสิพาพี่น้องมาแวะมาเบิ่งเนาะบรรยากาศอยู่ที่บ้านเวียงคำมื้อนี้อากาศ <laughs> อบอุ่นพี่น้องเอ้ยบ่ฮ้อนบ่หนาวเกินไปแต่ว่ามีลมพัดแห้งอันนี้บ่แม่นเทศบาลเมืองปากกระดิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นบ้านเวียงคำแต่ว่าเป็นบ้านที่เจริญเป็นเขตจุดสุมก็แม่นเนาะเพราะว่ามีห้างร้านมีร้านอาหารมีโอ้ยหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะซ้ำกับตัวเมืองเลยมีตลาดเป็นทางสามแยกไปพุ่นละทางเมืองคุณคำไปเมืองคำเกิดหรือว่าลักซาวออกสู่ชายแดนลาวเวียดนามเนาะบ้านเวียงคำพี่น้องบริเวณนี้จะเป็นทางสามแยกแล้วก็เป็นบ่อนพักรถรถโดยสารเนาะที่เดินทางแต่เหนือขึ้นเหนือลงใต้เขาเจ้าก็จะมาจอดแวะกินข้าวกินน้ำอยู่นี่หรือว่ารถบรรทุกบรรทุกเนาะอันนี้เป็นทางไปเมืองคำเกิดหรือว่าเมืองคุณคำเป็นบ้านใหญ่เจริญขนาดพี่น้องเลยมีห้องร้านขายรถขายร้านค้าขายเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนาะมีครบสุดร้านอาหารเฮือนพักโรงแรมตลาดใหญ่ เทศบาลเมืองปากกระดิ่งแม่นพู้นแหละไปทางบ้านโพนสีบ้านโพนเจริญพู้นแหละพี่น้องเอ้ยห่างจากนี้ไปประมาณสามสิบกิโลเมตรหรือว่าบ่ฮอดเนาะไปเลาะตลาดเบิ่งนำกันเนาะว่าสิมีหยังพี่น้องตลาดทางแบงหลักเศร้าเนาะตลาดใหญ่ขนาดเลยเนาะมีร้านขายเครื่องขายเสื้อผ้าขายเครื่องอยู่ของกินมีหมดเนาะแต่ว่าบ่าวสอนสิไปเลาะตลาดสดพี่น้องเลยไปย่างไปเลาะเบิ่งพี่น้องเลยกาแฟจอกเท่าไหร่เอ่ย
สิบพัน
จอกสิบพันมีหลายน้ำเนาะน้ำซีบัวน้ำหยัง
นมเย็น
นมเย็นเอากาแฟนะจอกอ่ะจอกหนึ่งเนี่ยชานมก็มีนี่จอกสิบพันกาแฟผสมนมเนาะ
แม่นนะ
จอกสิบพันพอดีพอดีอิ่มพันละลายกว่านี้กับบ่หมด
อืม
ขายคู่มือเบื่อ
ขายทุกมื้อ
โอ้ขายเป็นขายประจำผู้ใดมาเลาะตลาดทางแมงละซาวก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ <laughs>
ได้
เลาะข้างในก่อนมีอาหารธรรมชาติอยู่บ่ข้างใน
มีทำอะไร
บ่หลายบ่ได้เนาะโอ้ยโอ้เฮ็ดหยังนี่แหละเฮ็ดหอมมันแห้งเนาะโอ้เฮ็ดจังไดกินไปคั่วบ่อืมเฮ็ดก็ไปเฮ็ดแกงจอกแกงจืดเนาะนี่มันขายอาหารทะเลขายไปสั่งอ่ะไปเลาะโซนอาหารธรรมชาติก่อนเนาะนี่อาหารธรรมชาติดอกแค่
แค่
ทงอะไรยาย
ถุงละห้าพัน
ทงห้าพันนอเหล้าบ่นี่
เนาเล่า
อันนี้เป็นยังนี่
ใบม่วง
ใบมะม่วง
แม่นแล้ว
โอ้เอาไว้ไปซุปเนาะ
เอามาซุปเลยต้มซุปแล้ว
อืมมะม่วงหยัง
ใบม่วงกระสอ
ม่วงกระโสส้มๆเนาะ
แม่ละ
จานเท่าไหร่ฮะ
ปั้นละห้าพัน
จานห้าพันกีบฮะเอานี่เลยนี่
เอาใบม่วงบ่
อืมเอาใบม่วงนี่จานหนึ่งนี่
เอาเบิดจานพันบ่
เอาหมดนี่แหละ
เอาเบิดห้าก้อนค่ะ
ฮะก้อนห้าพันบ่เอาสองก้อน
ก้อนห้าพัน สองก้อน
อืมเอาสองก้อนอืมลายอยู่ดิ
เบิดเท่านี้ละ
สองก้อนสองก้อน
เดี๋ยวหอมมาใช้
ฮะ
เอาใส่ชุบผักนั่นน่ะใส่
ไข่
เอาหอมใส่
ชุบผักแซ่บ
ผักหยังแม่
หอมหอมปลอมเด้
ผักหอม อ๋อ
เมื่อถวายใส่
ผักหอมปลอม มัดเท่าไรหอมปลอม
หาผ้า
มัดห้าพัน
เอาหัวหอยนี่ได้ใส่
โอ้ยคือใส่ไรเนี่ยบาทนี่ เอ็ดบาทนี่สิบ่ได้เมามาตลาดบ่
เลยซื้อเลยเอาไปเลยเลือกเลย
เอ็ดบาทนี่มา
เอาหอมไปซุปได้ตัวดูจะแซ่บ
โอ้มี มีเท่ามีอย่างเนาะ
ไฟมะง่าเด้อแซ่บนะ
ไข่
ไข่ ไข่หินนี่
ไข่ ไข่แบบเฮาเฮ็ดหมกอันนี้นะมันบ่แม่นเท้าอันนี้ค่ะ
ไข่ ไข่เหนียว
ไข่มันอยู่ห้วยอันนี้นะมันหลาย
เอา
ข้าวด้วย
อยู่พวกนะ
เห็นแต่ไข่หินอยู่หลวงพระบางบ่แม่นบ่
มันเป็นอยู่ในน้ำนะ
อ๋อ ไข่ เอาเห็นอยู่หลวงพระบางแล้วไข่หินบ่แม่นเนาะ
เออแม่
บ่ได้เก็บเอาในหินติ
บ่อันตังนู่น
โอ้คนละอันซะ แบบมันจะมีไข่อยู่ทางหลวงพระบางน่ะมันจะเขาเก็บเอาอยู่หินน่ะนะ
อันนี้ในหินข้างในหินนี่นะในหินนะคืออันนั้นนะ
ลงผบางแล้วไข่มูน
โอ้อันนี้บ่มือมันซ่าเนาะขอขออนุญาตจับเด้อนี่
นี่มันละชาอยู่แซ่บอยู่เฮาอีก
โอ้ซ่าอีหลี
ใส่เบิ่งไม่แม่เบิ่งดูคือบ่เคยเห็นใส่
อ้าวลูกคุก
ไข่ไปมองเฮ็ดหมูเป็ดเอานะเออ้มันบ่แม่น
โอ
บ่แม่น
เท้า
บ่แม่นเท่าเนาะ
บ่
อ๋อโดยโดยโดย
มันเป็นไข่อันนี้ฮะ
ผักหญ้าควายบ่เนี่ย
หญ้ากล้วยเป็นผักสุก
ผักหญ้าควาย
อยากเข้าไหวนะ นี่ก็ผักผ้า
เอาไปซุปกินเนาะ
แม่นแล้ว
อ่ะแม่จาน
ฝากทางแม่เพิ่นอยากให้ซื้อหัวหอย หอยแดงเนาะ
จ้า อันนอต้มมันได้ขาดตัว
หอยเชอรี่ โนต้มโนต้ม
นอต้ม
ผักกูดบ่นี่
ผักผ้า
ผักพา
เออมีบ่กะป้าต้องการ
โอ้บ่ บ่เคยเห็นจักเทื่อ
จะมีกับเปี้ยน
บ่เคยกิน อืม
อย่างกับนี้เบิด
นี่หมดเนาะของแปลกๆก็มีเนี่ย
มีแต่นอก็เคยอันเคยกินนอ
อืม กินเนาะฮะ อันนี้หอยแดงบ่แม่
หอยเชอรี่
เออหอยเชอรี่ กุ้งบ่เต้นแล้วนี่
โอ้ยมันเสียชีวิตแต่มันขึ้นน้ำ
อืม มันเสียชีวิตแล้วนี่
มาใส่ออกซี่บ่ได้ใส่ออกซี่
กุ้งบ่เต้นแล้ว
เสียชีวิต
อาหารป่าอาหารธรรมชาติ
ขึ้นน้ำก็เสียแล้วล่ะเพิ่น
โอ้มากระถินก็มีเนาะนี่โอ้มากระถิน
ตลาดแรงมีหมดทุกอย่าง
ผักอะไรแบบนี้เลยเฮามักนะ ดอกแค่บ่นี่
แม่นแล้วดอกแค่สี
ดอกแค่แดง
แค่แดงเป็นยา
โอ้สีแบบนี้ก็มีเนาะ
สีแดง แม่ดอกไข่ขาว
สีแดงสีขาวโดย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  มะกอกมะขาม
กินมัดสู่อันพวก
ครบหมดของป่าผักสะเม็กก็มีเนี่ย ยอดหวาย โอ้ปลาก็มีนี่ปลาปากแซ่แข็งเนาะโอ้ของอยู่ของกินหลายตลาดแลงทางแบ่งหลัก 20 นี่พืชผักมะเขือมะเขือมะนาวมีหมดขามป้อมนี่ขายมะขามป้อมโอ้มันเผาก็มีมัดเท่าไรมันเผามัดซาวสิบห้าได้บ่ได้ <laughs> ได้อีหลีบ่โอ้ยลองต่อเจ้าลิ้นอยู่สิได้ได้จะลดให้ข้อยบ่
โดย
โอ้คือใจดีใช่ป่ะแม่ค้าเนี่ยมาซิมซิมซิมมันเผานี่บ่ได้ซิมโดนละสิบห้าพันเพิ่นก็ขายเนาะขอบใจเด้อ
ขายแพงบ่บ่สร้างน้ำลาวเด้
มะขามป้อมมาทางไหนขามป้อม
จะมาแต่
แถวบ้านเฮานี่บ่
บ่แถวเวียงปักซัน
โอ้มาไกลมาจากปากซัน
ก็นั่น
ครับโอ้ตลาดใหญ่เห็ดบดหน่อสารหน่อไม้อุ้ยมากยังนี่ล่ะ
ซาน
มากซ่านโอ้เป็นแบบนี้เนาะเคยได้ยินแต่ชื่อมักซ่านมักซ่านส้มแม่นบ่กินกับแจ่วเนาะโอ้มักซ่านเป็นแบบนี้นี่
แก้วกินแซ่บกับแก้ว
ใครบ่เคยเห็นมักซ่านแกะเป็นเปียงเป็นเปียงคือแบบอันหยังก็กาบมะพร้าวอ่อนเนาะแม่นบ่อืมมีมักซ่านได้อยู่พี่โอ้คนขายปลานี่ปลาหยังนี่
ปลาพัน
ปลาพันธุ์อู้ยพี่ก็มีเนาะ
มีบอกปลา
ปลาพันธุ์เคยเห็นแต่แถววังเวียงพู้น
ได้หลายละ
ทางแบงหลักซาวก็มีบัดนี้โอ้ขายจานเท่าใดนี่
จานเศร้าพัน
จานซาวโอ้
ไปซ่อนเอา
มีแนวแปลกหลายเด้อทางแบงหลักซาวนี่ <laughs> หญ้าอันนี้ก็ผักหญ้าควายเนาะ
หญ้าควาย
อืมคนบ่ฮู้คิดว่าแม่นหญ้าเด้นี่กินได้นี่
กินได้
โอ้เอาไปซุปเนาะ
ไปซุป
คักๆๆมีแต่แนวแปลกตลาดให้ทางแบงหลักซาวนี่แนวบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเด้นี่เอาไปผักกาดผักสลัดผักหอมผักหอมเนาะมีครบหมดหัวขิงหัวข่าโอ้สตรอเบอรี่ก็มีนี่สตรอเบอรี่อันเท่าไรนี่โดยอันเท่าไรสามสิบพันอืมเท่าห้าก็ได้บ่บ่ได้เซ็ตบ่นี่ต่อบ่ได้เหรอฮะนี่สามสิบพัน ปลูกอยู่แถวทางแบงนี่บ่ปลูกอยู่ทางไหนนี่ปลูกอยู่แถวทางแบงนี่บ่
อันนี้บ่เอามาแต่ไทย
โดย มาแต่ไทยโอ้โดยโดยโดยสามสิบพันเดี๋ยววางก่อนอ้าวไม่ค่า
ใจ
โดยโดยโดนเราไม่ได้กินก็เลยเห็นก็เลยซื้อซะ <laughs> ไม่ได้กินโดนแล้วนี่มะขามป้อมสตรอเบอรี่มากระทันเนาะโอ้มะขามป้อมให้แจวพร้อมเนาะนี่เพิ่นให้แจวพร้อมนี่มะขามป้อมมะกระทันเอาไว้กินส้มนะหัวคิงหัวข่ามะเขือผงมีหมดเนาะ <laughs> ครบสุดมะทั่วดินนี่ของแปลกนี่ของแปลกหมักแค้นเนาะเขาเอิ้นเนาะ
โดยแค่
ใส่แจ่วใส่หยังนี่เฮ็ดจุ่มเสสวนนี่ใส่ได้บ่
ใส่ได้แต่เป็นอ้อหลาม
เคยใส่บ่ อันนี้ไหนเจ้าบ่เคยใส่บ่อ๋อจุ่มเสสวนน่ะนะจุ่มจีนบ่เอิ้นหยังใส่ได้คักได้เพิ่นขายมักอึขายมันขายเผือกยอดหวาย
โอ้ยเอาเพิ่นอ๋อโลมันบ่เบิ่ง
เผือกหลายเลย
นั่นเลย
กิน เว้น
ก็มักแตงให้งามขนาดเนาะแตงให้โลเท่าไหร่นี่โลสาวโอ้สดสดใหม่ๆเลยเนี่ย
หลายโลแล้วบ่
งามขนาดผักกาดยอดมากอึนอวาย
ไปจ่ายเงินละออกมาแล้วป้าเอาเงิน
ยอดอย่างน้อแม่ยอดตาวบ่
แม่ละเลือดเต่า
โอ้ยอดตาว
ตัวนี้เอานอกบุญตัวนี้น่ะ
โอ้โอ้นอบุญเขาคือว่านอวายเอ้า
นอกบุญ ไหวตัวนั้นไหว
เอาผิดแล้วจ้ะเอออันนี้นอนตาวเนาะ
เต่าใหญ่
ซอยขายบ่เนี่ย
แม่ละ
โอ้นอตาวเนี่ย
ซื้อปลาแกงเบิ่ง
อ่อนงามขนาดเลย
เอาพัน
อู้ตัวไปยังน้อนี่ตัวดวงหวายบ่นี่แม่
เออดวงพร้าวลูก
ดวงพร้าวโอ้ยดวงพาย
ดวงพร้าว
ดวงพร้าวอันนี้มันเป็นดวงหวายตัวใหญ่ขนาด
ตัวใหญ่
โอ้หนอสารอยู่พี่ก็หลายเนาะหนอสารนะ
หลาย
คิดว่ามีแต่แถวอยู่ท่าแขกได้พี่ก็หลายคือกัน
เนาะมีตะแคกก็มีว่ะลูกเขาก็ปอกขายนะนี่หว่า
พ่อขายแบบเดียวนี่แหละ
บอก
โอ้ย
จังว่า
ต้นกำเนิดก็อยู่คำม่วนบ่แม่นบ่สนอสารเนี่ย แถวนี้ก็มีคือกัน
จากชาวพัน
เราอยู่คำม่วนหลายเด้แถวมหาไชยมราช แถวบุรพาเนี่ย นอสาร
ฮัลโหล
โอ้ดวงมะพร้าวนี่
มันโทษสังหาว่าโหแล้วจะทุกที่
โลแสนเศร้า
โลหนึ่งแสนซาวปาดโธ่สามสิ่งควายสิ่งงัวนี่
โอ้ตายมาเนี่ยมันแพง
เออเนาะแนวหายากเนาะ
เดี๋ยวหายาก
โดยโดยโดยเพื่อที่ได้กินมันของง่ายได้นี่อืม
แล เลือกคนมี
ดวงมะพร้าว
ลงมาขาย
เราเมื่อเวียง
อ่ะจ่ายบาทนี่จ่ายหรอเงินเงินน้อยนะ <laughs> เท่าไหร่ก็
สิบห้า
สิบห้าพันเนาะโดยโดยโดย แต่อยู่เนาะใบห้าสิบเนาะ โดยโดย บรรยากาศที่ตลาดทางแบงรักเศร้าหรือว่าตลาดบ้านเวียงคำเนาะ แนวอยู่แนวกินหลายขนาดของแปลกของบ่เคยเห็นก็เห็นอยู่ตลาดนี้เนาะ เห็นเขาเจ้าขายข้าวหลามไปเบิ่งข้าวหลามมันก่อนเนาะ สบายดีโอ้ข้าวหลามเป็นตาแซ่บแท้ บ้างเท่าไหร่ละ
ขายบ้างสามห้าสามสิบห้า
บ้างเศร้าห้า
โอ้ยตัวนี้สามสิบห้าตัวนี้สามห้า
บ้างสิบบ่มีบ่ บ่มี <laughs> มีแต่บ้างเศร้าห้าโอ้เงินสิพออยู่บ่นี่ พออยู่พออยู่ซะสามบ้างบ่
บอตัวนี้สามบังห้าสิบตัวนี้ ตัวนี้
สามบ้างห้าสิบ
ตัวนี้ละบังสามห้าตัวนี้บังสามสิบห้า
บ้างเศร้าห้า ตัวนี้บ้างสามสิบห้า
โดย
โอ้ข้าวก่ำเนาะ
โปรแกรม
อืมข้าวก่ำสมพอแล้วซะส่งสิแซ่บมาบ้างหนึ่ง มาขายคู่มือบ่
บะมือมาขาย
สองสามมือมาขาย
โอ้เฮ็ดเองบ่
โดย
เจ้าเป็นแม่ติ โอ้
สาว
คักๆๆเอา
เอาสองห้าว่ะ
เอาซาวห้าได้
บ่เอาตัวนี้ให้คนก็ได้ลูกเออตัวนี้ก็ได้
เอาตัวนี้ก็ได้บ่เป็นหยัง
บ่เอาตัวนั้นให้ก็ได้
ย้านเจ้าลุบทุน
ตัวนี้ก็ได้
ขอบใจเด้อโอ้ยเห็นข้าวหลามของมักเฮาเด้นี่ ข้าวหลามข้าวก่ำ เผาเอาบ่
เอา
ป๊าคักอีหลีนี่ บังบักกันใหญ่นี่ขายคู่มือเนาะอืมเอ้าล้มแล้ว <laughs> พี่น้องเฮาผู้ใดมาเที่ยว มาเลาะตลาดอ่าทางแบงหลักซาวเนาะเออมาอุดหนุนน้องเพิ่นใดนี่ยังเรียนอยู่บ่
ใจเด้อ
โอ้บ่ได้เรียนแล้วเนาะฮอดมใดโอ้โดยโดยโดยหมดบ่แต่ละมื้อนี่
ฟังมือกับมด
อืมส่วนหลายหมดเนาะโดยโดยเอากลับก่อนเด้อโดยโดยไปซิมมันก่อนมื้อหน้าคันถูกใจมาซื้ออีกเนาะโดยโดยโดยไปก่อน
ใจได้หลาย
โดยโดยขอบใจเจ้าคือกันเอาบังใหญ่ให้
น้ำ น้ำซื้อใหม่ให้เด้อ
โดยโดยโดยคักคักคักนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศตลาดนัดอ่าบ่แม่นตลาดบ้านเวียงคำหรือว่าทางแบงหลักซาวเนาะมื้อนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยว มาเบิ่งอาหารการกินเนาะมาฮอดนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้องขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี.